นะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเลยะทาลังอโลเป อภิปุชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิลาปรินิโพโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเม สกาเล ละหังอโลเปเตอภิปุชยามา สาธุโนภันเตภะคะวา
วันนี้ เป็นวันวิสาขบูชา พวกเราทั้งหลายเป็นชาวพุทธ เราสามารถที่จะเลือกไป ทำบุญหรือประกอบ กิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาที่ใดก็ได้ แต่วันนี้ทุกท่าน ตั้งใจมาร่วมกันที่จะมาประกอบพิธี ทำบุญแล้วก็ได้ร่วมพิธีเวียนเทียน กลางน้ำ ที่วัดติโลกอารามซึ่งมีหลวงพ่อศิลา พระพุทธรูป เก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์อายุมากกว่า600 ปีประดิษฐานอยู่ณกลางกวานพะเยาแห่งนี้ถือว่าการที่เราได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญทำกุศลเนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนา แล้วก็ได้มาในสถานที่ ที่มีประวัติศาสตร์ มีความสำคัญของท้องถิ่นแห่งนี้นั้น ถือว่าเราได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลครั้งสำคัญ เป็นบรรยากาศที่หา ได้ยากยิ่ง ที่มี วัดเก่าแก่โบราณหลงเหลือ ตั้งอยู่ กลาง แหล่งน้ำซึ่งล้อมรอบไปด้วยน้ำที่มีอาณาเขตกว้างขวาง แล้วก็เป็นสิ่งที่ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยามาเป็นเวลานาน สถานที่แห่งนี้ได้รับการฟื้นฟูบูรณะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมา โดยอดีตท่านผู้ว่าการจังหวัดในสมัยนั้นคือท่านธนเสก อัศวานุรักษ์ซึ่งปัจจุบันท่าน เสียชีวิตไปแล้วนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดท่านต่อๆมาจนกระทั่ง ผมมาดำรงตำแหน่งที่นี่ก็ได้มีการสืบทอดสืบสาน ปณิธาน สืบสาน ประเพณีกิจกรรมอันนี้เพื่อให้ดำรงความงดงามคู่เมืองพะเยา การที่ได้มีโอกาสมาเวียนเทียน กลางน้ำที่กวานพะเยานะครับผมคิดว่า คงจะไม่มีที่ใด นะครับเท่าที่ทราบนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องชาวพะเยาจึงมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งว่าปีหนึ่งเรามีโอกาสที่จะมาร่วมทำบุญประกอบพิธีเวียนเทียนกลางน้ำวัดติโลการามกวานพะเยาแห่งนี้3 ครั้งเท่านั้นเอง คือ วันมาฆบูชา วัน วิสาขบูชาและวันอาสาฬหบูชาเท่านั้นเอง
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ฏสงสารของมนุษย์ นั้นท่านทั้งหลายการเกิดนั้นเป็นการเกิดที่ยากมากการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วต้องหมั่นสร้างความดีสร้างกุศลไว้ให้เยอะๆหลังจากที่เราล่วงลับดับขันไปก็จะทำให้บุญกุศลที่เราสร้างนั้นติดตัว เราไปทุกภพทุกชาติพระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรมาหลายร้อยชาติหลายอสงไขยกว่าจะมาบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เราทั้งหลายต้องเวียนว่ายแต่เกิดก็ต้องหมั่นสร้างกุศลสร้างความดีไปตลอดเพื่อจะได้บุญที่เราทำนั้นติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเราจะได้ซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติอย่างเช่นท่านทั้งหลายได้มาในวันนี้ ท่านตั้งใจมาแต่ต้นก็คือมีความศรัทธาความเชื่อมาแต่ต้นว่าวันนี้จะต้องมาเวียนเทียนที่วัดติโลกอารามให้ได้ แล้วก็อธิษฐานด้วยว่าขอให้มาแล้วไม่มีฝนขอให้อย่าลมก็ให้มีอากาศที่โปร่งใสเราจะได้เวียนเทียนอย่างมีความสุขใจก็จะเป็นสมาธิถ้าเราตั้งจิตตั้งใจมาแต่ต้นอานิสงส์ที่เราอธิษฐานก็จะเกิด อย่างวันนี้ท่านทั้งหลายมาถึงที่นี่แล้วท่านก็อธิษฐานด้วยบุญของท่าน ถ้าท่านอธิษฐานตามบุญของท่านท่านก็จะได้ตามบุญที่เราอธิษฐานอธิษฐานสิ่งไหนสิ่งที่มันเป็นไปได้ก็จะ เราก็จะได้ตามที่เราอธิษฐานไว้ ด้วยความศรัทธาที่เราตั้งใจมาแต่ต้นมีความศรัทธามีความเชื่อมาแล้วก็ทำให้เรามีความสุขในการปฏิบัติในการเวียนเทียนรอบวัดติโลกอารามในวันนี้ และพุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมกันเวียนเทียนณวัดติโลกอารามก็ขอกุศลผลบุญที่ท่านได้ทำแล้วในวันนี้ ก็ขอให้มีความสุขในหน้าที่การงานมีความเจริญในหน้าที่การงานมีความสุขของครอบครัว มีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและความเจริญในชีวิตการงานและครอบครัวขอให้ท่านได้บุญตามฐานบุญของแต่ละท่านที่สมควรได้รับในการรับวันนี้ด้วยเทนก็ขอเจริญพร
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชา จารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อ อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโย หิ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจัตตาริปุชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมโนสานาพุทโธ ภะคะวะติ สัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาสวากขาโตภะคะวะตา ธัมโมสันทิฏฐิโกภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนุตตรังปุญญาเขต โลกัสสา ติเวชาจารณสัมปันโน สุขสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอ นิอัตถปุริสปุคลาเอสัมมาสารติสัทธาเทวา ติสวากขาโตเวนโย เหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาลิโก เอหิปัสสิโก เวนโยเหติสุปฏิปันโน โอชุปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะวะโตสาวก อัญชลิกรณิโยอนุตตรังอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาวิโต อนุตตโรปุริสา พุทโธภะคะวะ กาลิโกเอหิปัสสิ โอปะนะยิโกปัจจตังสาวกสังโฆ ยายะปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ริสปุคลาเอสะภะคะวะ โลกวิโน อนุตตโรปุริส ติ สว ติสุปฏิปันโนภะคะวะเลปุริสโยคะ อาตปุริสปุคลาเอสะ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกตัมมานิปา
इदं खो पन भिक्खवे दुःखं अरियसच्चं जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणं पि दुःखम्। अप्पियेहि सम्पयोगो दुःखो पियेहि विप्पयोगो दुःखो। यं पिच्छं नो लभति तं पि दुःखम्।